ลงป่า18บอกนะครับการแต่งตัว ครับนี่ครับชายโอนะครับ ช่อง
อีสานโซ channel ครับ
อีสานโซ channel
มามื้อนี้มาหาปลาครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าจะได้โตส่ำไหนนะครับ มีหน่อยมีหลายมื้อนี้
ที่แน่ๆก็มีปลาซิว สอนปลาซิวไปก่อย สาบ่ได้สามา8 ปีแล้วครับ แต่ว่าน้ำแห้งสุปี
อันนี้โตซ้ำนี่อะไรครับ อันนี้โตซ้ำนี่อะไร
ปลาไหลนี่บอกคือ ช่องยังนี่
គុំនៅស្ងៀមត្រឹងបាត់ឆឹងអញ្ចឹងត្រូវប្រឹងរឹងប៉ឹង។
การแต่งตัวที่18บวกน้อยนะครับ
เฮ้ยเซ็กซี่น้องเนี่ยขาขาวเชือกขาขาวครับ
ก็เอาบัวขึ้นก้อนนะครับขึ้นให้หมดเด้อขึ้นเนี่ยหมู่นี้สิเอาขึ้นให้หมดทั้ง อย่างหน่อยก็ได้ปลาซิวไปก่อยกินก็ตำหุงไปสอนเอาสาเทิงมานี่สาเทิงมีกุ้ง เสียบแล้วเนาะก้อยปลาซิวก็ตำหุงเผ็ดๆพี่เสียบเนาะ ครับเป็นยังไงครับจากที่เราเพิ่งสาเราเป็นตามีปลาวะหนักสะดำ
เอ้ยน้องอยากได้ดอกนี่อย่าหยันเด้ออย่าหยันเด้อ
เอาฝากถึงท่านผู้ชมหน่อยว่าจังไง ก่อนสิเขาว่า
ฝากนะครับว่า พวกผมสีได้ว่ามือนี้สิได้กินปลาตาดหรือว่าสิได้กินปลาสาครับ
เจ๊เนี่ยมีแท้ละปลาซิว น้องมายืนหมูแดงกัดนี่แหละ
มาลงมาหน่อยฮะ
บอกเบียมาเฮากับทำทาได้เฮาสิมีน้องอีกผู้หนึ่งมานะครับมาหอดเนี่ยมันยืนอยู่ข้างนี่ <laughs> ทีมันตกน้ำเลย วางแผนไว้ตั้งต้นเลยเดี๋ยวไปเบื้องตอนสอนว่ามีป่าบ่ได้ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้เขาเอาบัวขึ้นก่อนเอาพวกหยังก่อน เศษสวะขึ้นจากงาไม้งาอะไรเอาขึ้นจากน้ำก่อน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้ย
อยู่เตาเอาไปคุ้มไว้ มันมาจากไหนมันไม่แง่เดี๋ยว
บัว
อยู่ข้างนอก
มันโดดออกมากูเอาแหส่วนไว้ดิมัน
อยู่วะคือเขาวะฮะ อยู่วะ
อยู่
อยู่นี่แห อยู่นี่แหวะ ลุ่มเลยไป ลุ่มกันหันเนาะ
เตาว่าทิ้งนี่หันมันทิ้งอยู่แต่
ไหน อยู่วะ
เอาคืนเอาคืน
อยู่วะ
เอาคืน
น้องเตา กินไปแม่
เอาคืนท่าอะไรวะนี่
เดี๋ยวละล้างไป เฮ้ยเบิดขามีปลาตัวเดียวเนี่ยพี่น้องซื้อมาไว้ ปวดตากูเลยแบบเอาปวด ตากูละ
อันนี้แปะสะตัน
ทองแดงๆกันหรอก
ตัว มีสองตัว
ทองแดงตัวนั้น
ขึ้นกันว่านนี้มันยังไง นี่ฝานี่ละต้นฝาในองค์ตัวเดิน ได้เขาอีสูค่าที่แตกที่ก่อน มึงก็ไป เฮ้ยพี่ เรียบตีนเรียบตีนเรียบตีน เรียบตีนเรียบตีน
ปลาดุกปลาดุกโอ้ปลาดุก
โอเคมาเริ่มครับเริ่ม
เอา กล้องมึงอยู่บ่ากันนะ ถือว่านี่
มึงเอาได้พี่น้องสาละ200มาซื้อปลาซิวเขาเจ้าซื้อดอก
โอ้เฮ้ยกูลงไงล่ะ มึงว่าป้องหลายวันเนี่ย กูเมื่อยเลยวะ ซะ ทีเดียวนึง
เดียว ตอนนี้หอน้ำสองน้ำสามอยู่ เบิ่งครับพี่น้องครับพี่
โอ้บ่ได้น้ำสองน้ำสามบ่ได้
หัวตะเลน้ำแรกเลยพี่น้องมาเนี่ย
มึงตัวปลาซิวนะ
พ่อคน
มึงตัวปลาซิวนี่ มาเสียวปลาซิวหาดิมื้อนี้ ตัวปลาซิว
โชว์
ต้องปล่อยพอดี ว่าที่เป็นไงนี่
น้ำบุญปะนั่นไม่เอา โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยปานนุ่นหมาดำลงน้ำพี่น้องบ้าน่ะ
เฮ้ย ไปเก่งว่ะ
เดี๋ยวเนี่ยเฮ้ย
เว็บมือไอ้สั้นเหรอเว็บมือไอ้สั้นไหม
นี่ ตัวไหนตัวไหนนี่ตัวไหน
เว็บมือไอ้สั้นไหม
โอเค ได้ตัวนั้นเอาเลยดิ
ตัวนี้วะตัวเดียวกันนะ ปลาคอ
โอ้ใส่สวย ก็มาดิครับ เอาถุงมาดิ
ไอ้พี่น้องได้อยู่นอกแหบ้านี่ บ่ได้ในแห
ไอ้ปลาดุก
หาข้อปลาดุกโลดจี้ให้เพิ่นนะ
ไปต้มกุลาต้มสมตัวเนาะ โอ้ยนกเขาปลาหัวหาข้อไปปลาตาย จงเหงือไว้กูบ้า